วันนี้นะครับทางรพสต.ประธานชุมชนเทศบาลจะต้องลงสแกนพื้นที่นะครับทั้ง 19 ชุมชนในเขตพื้นที่ของกะทู้และนอกจากนั้นนะครับหลังจากนี้ทางเทศบาลก็ต้องร่วมกับอบต.ร่วมกับทางรพสต.ร่วมกับชุมชนเนี่ยจะต้องลงสแกนพื้นที่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ว่าเราได้มีการคัดกรองนะครับและก็แยกคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงและก็คนที่สัมผัสโรคเนี่ย ได้มีความมั่นใจว่าไม่ได้เป็นโรคโควิดอย่างที่หลายๆคนได้ตระหนักนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีนะครับมากราบเรียน พ่อแม่พี่น้องแค่นี้เดี๋ยวยังไงนะครับเราจะมาพูดคุยและก็สร้างความมั่นใจให้กับภาคประชาชนว่าทางเทศบาลตลอดจนนโยบายของจังหวัดเนี่ยจะดำเนินการไปอย่างไรนะครับ